ยกเทศมนตรีทั้งหลายเวลาเขาประกอบ จดสถานประกอบการขออนุญาตตั้งโรงงานในพื้นที่ของท่านทุกท่านมีส่วนร่วมหมดในการพิจารณาปัญหาและความต้องการของประชาชนในพื้นที่ ถ้าเราไปพร้อมๆกันเหล่านี้ คน พี่น้องประชาชนก็ไม่อยากจะออกบ้านไปไหนสามารถบอก ผ่าน นะครับเครือข่ายประชาชนของพวกเรา ทุกพื้นที่ โดยจะมีเจ้าที่ตำรวจที่ประจำสถานีตำรวจต่างๆหรือชุดมวลชนสัมพันธ์ซึ่งทุกสถานีตำรวจจะมีเจ้าที่ตำรวจ ประสานงาน รับข้อมูล ข่าวสาร ปีที่1ปีที่2นั้นสถานีตำรวจละ100นาย2ปีที่ผ่านไปเรามี200นาย ปีนี้นะครับเราก็จึงเพิ่มอีกสถานีละ50นาย ปีนี้เราเน้นเป็นพิเศษ โดยการท่านทั้งหลายที่ได้รับการ ชักชวนก็ดี
ที่ต้องการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในทุกมิติในทุกรูปแบบครับเพื่อให้ชุมชนสังคมมีความสุขสงบเรียบร้อยประชาชน
วันนี้ทางสภ.กุดตะไก้นะครับ ก็เลยจะมาลงพื้นที่แล้วก็ตรวจสอบปัญหาจะได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขนะครับผม ก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่งนะครับ ที่สื่อสารไปยังหน่วยงานรับผิดชอบครับ เดี๋ยวก็ ขออนุญาตรบกวนเวลาท่านผู้ใหญ่จะพูดพา นำไปจะได้เก็บข้อมูลครับ ยื่นเป็นจดหมายเปิดผนึกให้ท่านรองเกียง
นี่แหละตรงนี้แหละ
เนี่ย
มีแค่นี้แหละมีปัญหาแตกบ่อย
ถ่าย ภาพนิ่งด้วย
มันจะเป็นปัญหา แตกไปประมาณ10 บานแล้วนี่ครับใกล้ทั้งนั้นแหละ
ครับ
มันเป็นต่ำเป็นสูงอยู่เนาะใส่ได้
ครับ เมื่อวันที่ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เมื่อวันที่ 17 กุมภานะครับ ก็มีปัญหาบ้านมันอยู่แบ่งเป็น4หมวดก็จะมีนะครับ หมวดที่1ปัญหา ในส่วนที่เกี่ยวกับงานในหน้าที่ตำรวจโดยตรงนะครับ หมวดที่2ก็เป็นเรื่องของการแพทย์สาธารณสุข หมวดที่3ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสาธารณูปโภคนะครับ สิ่งแวดล้อมและหมวดที่4นะครับ เศรษฐกิจปากท้องความเป็นอยู่นะครับผม โดยในวันนี้ที่ประชุม ที่ท่านที่เข้าร่วมกับผมที่สภ.กุดตะไก้นะครับ ก็จะมี